สวัสดีครับ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ช่องตองพรพรหมครับ สี่ทุ่มตรง นำเรื่องโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาเปิดเผย โครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลนะครับ ซื้อได้เพิ่มเติมอีกนะครับหนึ่งรายการ ก็คือซื้อโทรศัพท์มือถือหรือว่าซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนั่นแหละครับได้นะครับ ส่วนวันลงทะเบียนพี่น้องรอฟังประกาศวันลงทะเบียนอีกครั้งนะครับ ซึ่งจะประกาศวันในช่วงกรกฎาคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดก็จะมีทั้งร้านค้าลงทะเบียนรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็จะประกาศวันออกมาในช่วงกรกฎาคมถึงกันยานี่แหละครับจะจะประกาศลงทะเบียนในช่วงนี้ และเมื่อมีการลงทะเบียนแล้ว ก็จะเติมเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตเข้าระบบให้พี่น้องประชาชนใช้ในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้ ไตรมาสสี่ของปีนี้ก็คือประมาณเดือนในเดือนหนึ่งต่อไปนี้ครับ จะเป็นเดือนตุลาหกเจ็ดหรือพฤศจิกายนหกเจ็ดหรือธันวาคมหกเจ็ดเดือนใดเดือนหนึ่งต่อไปนี้แหละจะเป็นเริ่มจะเป็นเดือนที่เริ่มได้ใช้เงิน และพี่น้องก็จะได้ใช้เงินต่อเนื่องไปภายในไม่เกินหกเดือนให้หมด หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับ หรือจะใช้วันเดียวหมดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ก็ข่าวความคืบหน้าล่าสุดแจกหมื่นดิจิทัลก็นำมาเล่าสู่กันฟังไว้เพียงเท่านี้ครับ มีอะไรคืบหน้ากว่านี้เพิ่มเติมก็จะนำมาเล่าเป็นระยะระยะจนกว่าทางรัฐบาลจะประกาศวันลงทะเบียนว่าวันที่เท่าไหร่ ก็จะนำมาแจ้งเหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ